โรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ ม่วงไข่วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบแปด คน ปัจจุบันมีนายอนุสรณ์ พุทธจร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน บุคลากรวิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน สอง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ ม่วงไข่วิทยาคาร ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต หนึ่ง ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ ม่วงไข่วิทยาคาร ได้ดำเนินงานตามมาตรฐาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวน สาม มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ และมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามมาตรฐานต่างๆ ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ไอ อี พี ตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เมื่อนักเรียนจบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้ว ทางโรงเรียนมีการส่งต่อนักเรียนเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนได้ดำเนินชีวิตในสังคมได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคลอย่างเต็มความสามารถ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด รักในความเป็นไทย ภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ ม่วงไข่วิทยาคาร มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน ต้องการให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีจิตสำนึกในความเป็นไทย ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพในสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการจัดสรรเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูมีการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียน มีการประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนต่อไป มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นระยะ มีการนิเทศติดตามจากต้นสังกัดอย่างเป็นกัลยาณมิตรตลอดปีการศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของทางโรงเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในกิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการแข่งขันทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสุโขทัย ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์งานใบตอง ประเภทบายศรีปากชาม ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสุโขทัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จำนวน สาม คน ทางโรงเรียนจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้หลักการและแนวทางการสอน มุ่งเน้นให้เด็กมีโอกาส ฝึกฝนทักษะต่างๆที่จำเป็น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสติปัญญาอย่างเหมาะสม ทำให้ผู้เรียนพัฒนาตามช่วงวัย และเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน